ไปอีเกียทีไรซื้อของบานปลายทุกที ใครที่เป็นแบบนี้คุณโดนอีเกียล่อซื้อเข้าให้แล้วครับ ว่าแต่เขาทำยังไงให้คนยอมควักเงินจ่ายได้ง่ายขนาดนั้น เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
It can change.
IKEA มีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า The Grin Effect ครับ ซึ่งเป็นการออกแบบสถานที่สภาพแวดล้อมของร้านให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกดีที่สุด เพราะเมื่อลูกค้าถูกกระตุ้นด้วยสภาพแวดล้อมที่มันดูล่อตาล่อใจ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับสินค้าและบรรยากาศในร้าน ลูกค้าก็จะรู้สึกพร้อมใช้จ่ายพร้อมซื้อมากขึ้น จนไม่ได้คิดเลยครับว่าจะมาซื้ออะไรบ้าง แต่เขาจะคิดว่าอะไรบ้างที่เขาอยากจะซื้อกลับไป ซึ่งทาง IKEA เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลูกค้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่มักจะตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยถือว่า work เลยครับ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ IKEA เขาพยายามให้ลูกค้าได้เห็นสินค้ามากที่สุดครับ เขาก็เลยตั้งใจออกแบบทางเดินด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Fixed Path เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เดินเข้าสู่เส้นทางเขาวงกตตามที่ร้านกำหนดเอาไว้ โดยคุณไม่สามารถที่จะลัดจากโซนหนึ่งไปอีกโซนหนึ่งได้ง่ายๆ เหมือนกับห้างทั่วไปครับ ซึ่งวิธีนี้มันจะช่วยให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าได้เดินดูทั่วมากขึ้น เมื่อเทียบกับห้างส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเดินแค่หนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดแล้วเนี่ย IKEA ทำให้ลูกค้าเดินจนทั่วได้เลยครับ โดยระหว่างทางนะครับ IKEA ก็จะมีการจัดแสงจัดเส้นทางไว้เพื่อนำสายตาผู้บริโภคไปสู่สินค้าที่ต้องการครับ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้ามากขึ้นด้วย และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ IKEA ใช้มัดใจลูกค้าได้ดีมากๆก็คือ นอกจากจะเห็นสินค้าได้มากมายแล้วครับ ลูกค้ายังสามารถจับสัมผัสทดลองใช้สินค้าได้แทบทุกชิ้นเลย ยกเว้นโถส้วมกับก๊อกน้ำนะครับ แถมยังมีห้องตัวอย่างที่เอาเฟอร์นิเจอร์และของประดับต่างๆ ไปตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ทำให้ลูกค้าเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่าจะเป็นยังไงถ้าซื้อของแต่ละชิ้นกลับไป
Just another copy of a boy I used to know.
แต่แน่นอนเลยครับว่าถ้าเดินขนาดนี้แล้วเจอแต่ของไม่ถูกใจสุดท้ายก็เหนื่อยเปล่าครับ IKEA เขาก็เลยดักเอาไว้ด้วยการสะกดรอยตามลูกค้าใช้เทคโนโลยี Beacon และ Heat Map เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าแบบ Real Time เพื่อดูว่าลูกค้าเดินไปตรงไหนบ้าง ดูอะไรบ้าง เพื่อจะได้รู้ว่าโซนไหนเป็นที่นิยมมากที่สุด ยิ่งส่วนไหนได้รับความสนใจนะครับ IKEA เขาก็จะยิ่งนำไปปรับให้มันดูล่อตาล่อใจมากขึ้น และทุกโซนในร้านเนี่ยก็จะถูกจัดวางอย่างมีเหตุมีผล
At IKEA, dream the possibilities.
นอกจากนี้ครับที่เราเห็นว่า IKEA ขายอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะเขาเพิ่มช่องทางสร้างรายได้นะครับแต่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลย เพราะถ้าหิวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องออกไปกินที่ไหนครับเพราะว่าในร้านก็มีโซนอาหารอยู่แล้วแถมราคาเนี่ยก็ดีซะด้วยช่วยลดโอกาสในการสูญเสียลูกค้าจากความหิวไปได้เลยครับ
We've been serving IKEA meatballs since nineteen eighty-five. We still love them.
และเพราะอย่างนี้แหละครับ IKEA เนี่ยจึงทำให้ลูกค้าพร้อมซื้ออะไรก็ตามที่ขวางหน้า มากกว่าของที่อยากได้จริง ๆ ด้วยซ้ำจนหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเงินไม่พร้อมจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากจะไปเดินอีเกียเลย เพราะไปทีไรก็อดไม่ได้ทุกที
Rebel in the comfort of home. IKEA, the wonderful everyday.
แล้วคุณล่ะครับ หลงไปเดินอีเกียสาขาไหนบ่อยที่สุด
Be all she wants.
และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบกับธุรกิจและการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ
All the things it would take to put it through.